อันหยังกันบ่แม่นวันพาสิต้มสู้กินบ่
แม่น
<laughs>
เฮ็ดบ่ได้
เออมันก็นี่ไงโพดเนาะ
อันแก่บ่นี่ บ่แก่ดอก
ของบ่
ถ้ามันพอน่ะมันจะบ่แก่ได้บักเขือเขาเจ้าว่า
นี่โน้มบักเขือนี่
โอ้ยข่อยเห็นอยู่ข่อยย่างที่แล้วข่อยว่าสิบ่เก็บ เพราะว่าสิออกมาข่อยยังสิเก็บข่อยก็เลยย่างกายไปแล้วข่อยก็เลย
เก็บไปเก็บไป
จักหน่อย
เก็บเก็บเก็บ แล้วมึงเอาถุงอันไหนมาล่ะเอามานี่มาใส่นี่
บักม่วง
เอามาเก็บมะเขือ เดี๋ยวเราก็จะไป ตัดหน่อไม้กัน
คุณบักเขือแซ่บเด้อมึงเอ้ย เขือบ่ได้ฉีดยา ไม่ต้องกลัวอันตราย
ไม่ต้องกลัวอันตราย มะเขือปลอดสารพิษ
เอาหมือสวนได้นะ
เอามา ไม่ดีมั้ง
เดี๋ยวข่อยไปกล้าใช้ที่
มีมะบวบแห้งด้วย แต่มันโดนฝนแล้วมันดำแล้วอะ เอาไปขัดไฟไปขัดตัวไม่ได้
มันเป็นแนวมันเป็นแนวของไทยเลย ของไทยของเบียร์
เฮ้ยเราจะไปดูหน่อไม้กันดีกว่า อุ้ยหน่อไม้เพิ่นเปิดน้ำใส่พอดีเลย เฮาสิบ่เปียกซะบ่
มันไม่ตื้น ดาวเทียมมันตีขี้ตมดี
มะเขือลูกตะโต
เป็นแนวของไทย
เออคือบ่เก็บไปขายสิ อืม มันมีคนเก็บให้
ผัวเราเก็บไปขายบ่ ผัวจะเก็บไปขายบ่ แต่ว่าไปขายแต่บักสาดมันบ่
อ๋อ
เป็นไทยปลูกผักที่เนี่ย
แม่น
พ่อได้ค่าเหล่าแต่ละมื้อ
เบิ่งแต่บักบัวเพิ่นก็ยังปล่อยแก่ถิ่มเต็มเลยนะ
มันมีเวลา
บ่มีเวลาเก็บ
โอ้แม่นโอ้พ่อกับแม่นโอ้ บ้านเราบ่มี
โอ้ยเอาไปให้ห้าวิโลเนี่ยห้าวิโลจะเป็นจากพ่อโอ
โอ้ย สร้างกาวาเขามีโอยเฮ็ดทุกอย่าง
แมน
บ่มีมันหรอกมันบ่มีเวลาเออ
โอ้หน่อไม้แล้วค่ะ เราไปถึงหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวหน่อไม้ หน่อไม้ เขาเปิดน้ำด้วย
โอ้นโลกวัวเสีย
เอาเนี่ยเอาน้อยไงบ่นี่หรือน้อยจังสีบ่ อีหลีบ่ข่อยหักเอาเบิดได้นี่แน่ๆแน่ๆนี่
มันคลายแล้วนะมันคลายแล้ว
น้ำนี่เพิ่นเปิดจังสีบ่ ฮอดยามเพิ่นเปิดเพิ่นก็เปิดบ่น้ำ
เออเปิดเป็นอย่างพ่อตังไม่ได้ของ
อ๋อ แหนงหน่อไม้กัน เห็นบ่ เห็นหน่อไม้ไหมคะ
โอนมาเนี่ยลูกโอน
<laughs> มีแหนงน้ำแดงแหนงก็อยากได้นอก็อยากได้ แหนงน้อยๆนี่เป็นตาไปแกงแซ่บ
แกงเด้อ
นี่
หยอดออกมาละแซ่บเป็นกินได้ละ
แม่นแล้วเอาไปออมใส่หมูแห้งแซ่บยอดมะละนะ
เก็บเอาเด้อ โอ้เก็บหน้าขา อันนี้ไม่ได้น้อยถ้าฮักไปกับปาดเอา
หน่อไม้อยู่ทั้งพี่เด้อมาเก็บหน่อไม้เด้อว่าแม่นบักเขือ
บอกแล้วว่าอยากมากเลย
เพิ่นว่าสิเอาเบิดซุอย่างเลยเด้
นี่นะบอกกลัวมันหลางกลัวมันแบบ
หน่อกำลังแกง
เอาเต้าหมูแกงสด
ฮะ โอ้แมนอยู่อันยังสัน ไปขุดเอา เบลอเลย ไข่หวานตัวนี้ ไข่ตรง กลับมาถือกมาเอาถือกย่ามเพิ่นปล่อยน้ำพอดีได้ละหน่อไม้ก็ได้
เนี่ยมาแบบ
หาว่าไปเต้ย
โอ้ยบ่ได้ดอกอีหลา
มีแห้งบ่ล่ะ
เบิ่งจะฟันให้
อันนี้เขาอันที่เขาเอาไปต้มใส่จืดมันบ่
จ้ะ
มันต้องถามมันหยุดเองเห็นแล้ว
เพิ่นเปิดเป็นอันนั้น
เขาตั้งเวลาไว้
เอาก็อย่างของมันยืนตัว
ก็ก่อนนะแม่มันตรงมันนั้นขีดออกมาเนาะ
เต้ย เอามีดไป
แยกไปให้ว่าบอมีแต่ศูนย์
ใส่ก็ใส่บักเตยเนาะเอามี
หามึง
มันไม่เป็นหลายสาย
มีดนี่ก็จะถือซื่อๆดอก
โอเค
ก็ <laughs> บ่ได้ปลูกเครือยะนาง
มานี่
มีน้อยแม่น
เออมึงก็เลยบ่เบิ่งว่ามันเป็นน้ำ
<laughs> ยี่ห้อเพิ่นมาตัดมัน
เข้าไปเลยพี่ตรงสะพานแยกหมู โอ้ยกูว่าแล้วลุกตัดไปว่าหันนี่
ก็ยังว่ามีห้อยเพิ่นมาตัดไปล่ะ
ลุกตัดไปก็ได้ พวกกระดาษจะซักเต็ม
ว่าถึงก็คือพ่อใหญ่ทรายได้เพิ่นว่าปลูกหน่อไม้กินตลอด
อยู่นี่แกก็ตลอด
โอ้เขาเจ้ามันก็เบิ่งที่เพิ่นกับที่เฮาแหน่
นาแรง แม่นแม่เดินไปทางพูนหัวพูน
บ่
ที่เขาเจ้ามันปลูกได้เด้อบางทีเพิ่นแหน่
พุ่นอันนั้นไปซื้อมาตัดไปก่อน
บางทีเฮาเนี่ย พอตายยิบหมด
เดี๋ยวไปใส่ก็จะธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ธุรกิจส่วนตัวหยัง
ตั้งกับเขาให้เมีย นอนเขาเมียอยู่ แต่ตอนนี้เริ่มทำงานแล้ว
ก็หกไหล อันนี้ของแย่อันนี้ของแย่ ยกกระทำเลย อันนี้ก็ของเขาเอง อันนี้ว่าที่ปอนมันเอารถไปให้การกันนะ ปอนมันถือที่อยู่นี่เด้
มันจะปวดนอนนึง
ได้
อันตะจุกตัดไปหมู่เก้านี่ เนี่ยก็บ่ฮู้ดอกมันในห้อง
มา
โม่แต่นั่งกินเหล้า
โอ้ยเป็น อึช
หลวงพ่อไปอยู่เฮียนเหรอเนาะ
ว่าอยู่ในกระดอกกระเดียดเนี่ยกับ
อยู่บ่ละแม่วะ
หาเขาก็ของเนี่ยน่ะกินอย่างยาคือลูกตลอด นี่มันจะออกไปโลตัสกัน ไปแดกของอาหารหมา
ไม่พักใส่ ใส่
เห็นว่าเอา
มันหลายหลายเนาะ
เห็นแล้วก็ได้
อุ้ยหักเอามันก็ได้แล้วบ่ต้องใส่มีดป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ มีดเพิ่นก็น้อยหน่อยนี่ค่ะ เด็ดเปาะเด็ดเปาะ เดี๋ยวจังสิมาเก็บเอาผักใส่ดอก ชึบ
เก็บขายมันแล้วเก็บเอาก็
ห้อยเพิ่นเฮาก็มาเก็บไป เรามันช้า ไป นี่เด้อ อันนี้ยังน้อยๆเพิ่นนี่ล่ะ อื้อเสีย
เพราะแต่
เปาะแตกเปาะ
แล้วว่าจะไปต้มกินกับน้ำมันบ่เอากินกับตับพุงบ่หน่อยเยอะ
ไหม มันเห็นแต่เก็บหล่นแล้ว มาจงเด้อ
เป็นหลอดเป็นหมู่ไหน2 เมษา โอ้ยว่าตีหาเด้อ หัวที่ตี
แล้วเราที่เดียวเนี่ยไปก็ลองต้องสีขาวมาเองเมื่อวันย้อนมาสั่น
เป็นหยัง
นะครับ
ไปหอดจ้าแล้วเขาไปสีหา
เอาบ่
เขาหอด6 โมงเนาะ
ก็ตาม
จักน้ำน้องหยังล่ะ ต้นใหญ่ๆจนแก่ถิ่มแล้วเองเพิ่นมาตัดถิ่ม เสีย
คือไม่ยังเดี๋ยวนะ
ต้นนี้หยังผักกะเดาบ่หรือหยัง แม่นต้นผักกะเดาเขาเจ้าบ่ อุ้ยต้นผักกะเดาอยู่ เก็บผักกะเดา สะเดา บ่ได้เก็บมาแนมเบิ่งซื่อๆ